สวัสดีค่ะ อูจัดให้กลับมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพบกับคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Next Gen Ranger Open Cab ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบเหมือนกันนะคะ เป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบ เกียร์จะเป็นเกียร์ manual หก speed ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้เราแต่งอะไรไปบ้างนะคะ จะเด็ดขนาดไหนมารับชมกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าเนี่ยลูกค้า request มาเลยค่ะ ว่าอยากได้สปอร์ตเท่ๆ นี่เลยค่ะ อูจัดให้เป็นฟอนต์ F O R D เป็นสีแดงตัดดำนะคะ จะเพิ่มความสปอร์ตความเท่มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ยังไม่พอค่ะ ไฟนะคะเป็นไฟฮาโลเจน แต่อูทำการนี่เป็นครอบไฟนะคะ สีดำค่ะ อันนี้จะเพิ่มความดุดันสำหรับตัวรถสีดำมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะจะมีสัญลักษณ์เทอร์โบค่ะ อันนี้เนี่ยบ่งบอกว่ารถคันนี้นะคะเป็นรถเทอร์โบจริงค่ะ มาพร้อมกับระบายอากาศด้านข้างนะคะ อันนี้ของ Ford ใช้งานได้จริงนะคะสำหรับบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้นะคะ แล้วยังไม่พอค่ะ ตัวกระจกค่ะ จะมีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างนะคะ กระจกจะเป็นสีดำนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในส่วนล้อแม็กนะคะ ของอูได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะ จากเดิมเป็นอลลอย สิบหก นะคะ อันนี้อูเปลี่ยนให้เป็นแม็กนะคะ แม็กจะเป็นแม็กมาเวลนะคะ มาพร้อมกับยางมอนสเตอร์ค่ะ อันนี้อูทำการเปลี่ยนให้เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ อันเนี้ยก็จะมีการติดสติกเกอร์เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะชอบแบบไหนเนี่ย แต่อันเนี้ยลูกค้า request แบบนี้มานะคะ เพิ่มความดุดันในการลูกค้าจะเน้นสีดำแดงนะคะ นี่อันนี้จะเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ฟิล์มค่ะ อันนี้ลูกค้าชอบความมืดนะคะ อันนี้จะติดอยู่ที่ หกสิบ แปดสิบ นะคะ ก็คือจะค่อนข้างมืดเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ มาดูด้านท้ายดีกว่าค่ะ นี่เลย sport bar ของ Outlander ค่ะ อันนี้เป็นเหล็กหนาอย่างดีนะคะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ Outlander นะคะ นี่ค่ะ ทนทานบึกบึนแน่นอนค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่าค่ะ นี่ แน่นหนามากเห็นไหมคะสำหรับอันนี้นะคะเป็นกันชนท้ายที่ตกแต่งเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหล็กแบบนี้ทั้งทั้งชิ้นเลยนะคะ ทนทานนี่ทนทานแน่นอนค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะจะไม่ใช่เป็นแต่งหลอกนะคะสำหรับอันนี้แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ Ranger นะคะเป็นสีแดงสำหรับตัวหนังสือนะคะจะเป็นอะคริลิกสีแดงนะคะแบบนี้เลยค่ะเพิ่มความเท่ด้านท้ายมองเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟท้ายดวงที่สามนะคะจะอยู่ตรงที่มือเปิดนะคะอันนี้จะมองเห็นชัดเจนนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตาสัญลักษณ์ Ford ขนาดใหญ่เหมือนเดิมค่ะไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายฮาโลเจนค่ะเพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วอูก็ยังมีการติดตั้งกรอบไฟนะคะเพิ่มเติมเป็นชุดสีดำเพิ่มอีกชุดหนึ่งด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะนี่ภายในจะเป็นภายในสีดำแบบนี้เลยนะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีค่ะมาดูที่พวงมาลัยค่ะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัยค่ะ และมาดูความว้าวของคันนี้กันนะคะ นี่ หน้าจออ่านแสดงข้อมูลเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยค่ะขนาดแปดนิ้วนะคะมาพร้อมกับหน้าจอวิทยุขนาด สิบจุดหนึ่ง ค่ะ และแอร์จะเป็นแอร์ออโต้เกียร์จะเป็นเกียร์หก speed ค่ะเป็นเกียร์ manual นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ พิเศษสุดๆที่ว้าวมาก มาดูตรงนี้ค่ะนี่ถ้าเป็นของรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นเนาะมือจะต้องหาว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ตรงนี้ง่ายมากเลยค่ะจับแค่นี้ ง่ายไหมคะสำหรับ Ford และยังเปิดได้เต็มที่แบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะภายในห้องโดยสารแคบกว้างมากนะคะส่วนถุงสีเขียวเป็นชุดฉุกเฉินค่ะอันนี้อูแถมให้ด้วยค่ะ อ๋อนี่ค่ะมาดูจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะชุดนี้จะเป็น scuff plate นะคะของอู ใส่ให้แบบจัดเต็มเต็มยาวมาถึงด้านหลังเลยค่ะไม่ต้องกลัวเป็นรอยค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรถคันนี้ Next Gen Ranger Open Cab XL Plus ค่ะ การแต่งแบบนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบลูกค้าสนใจสามารถคอมหน้าจอส่งมาสอบถามอูได้นะคะถ้ายังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดที่เบอร์โทรด้านล่างเพื่อติดต่อสอบถามกันได้นะคะ วันนี้อูขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ